ก็หลังจากนะครับที่ตอนนี้เราได้ทราบนะครับรายชื่อผู้เข้าชิงนะครับรางวัลแต่ละสาขานะครับของงาน Baeksang Art Awards นะครับในครั้งที่ หกสิบ หรือว่าของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับที่จะจัดงานนะครับวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับวันนี้เราก็จะมาเก็งกันนะครับว่าในแต่ละสาขานะครับจะมีใครได้รางวัลกันบ้างนะครับโดยที่จะขอเฉพาะฝั่งซีรีส์นะฮะฝั่งภาพยนตร์ต้องขออภัยด้วยนะครับผมดูน้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าฝั่งซีรีส์วันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับโดยที่เราจะแบ่งทั้งหมดประมาณทั้งหมด เก้า สาขานะครับซึ่งมีอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก็ขออนุญาตอันแรกเลยสาขาซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็ผู้เข้าชิงก็จะมี The Good Bad Mother มี Moving Revenant My Dearest แล้วก็ Daily Dose of Sunshine นะครับ อ่ะอันแรกก่อนเลยนะฮะเอ่อขออนุญาตตัด <laughs> อันที่ไม่ได้ดูก่อนเลยนั่นก็คือเรื่อง My Dearest นะครับของเฮียนัมกุงมิน อันนี้แต่ว่าเท่าที่ไปหาข้อมูลมาคือเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่โหได้รับรางวัลหลายเวทีมากนะฮะอันนี้ผมก็เลยขอเก็บไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นว่าที่ตัวเต็งของซีรีส์ยอดเยี่ยมของปีนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอพูดถึงอีกซีเรื่องที่เหลือก่อนนะครับ อ่ะเรื่องที่สองที่ขอตัดก่อนเลยก็คือ Revenant นะครับสาเหตุก็คือดูไม่จบครับเพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้อย่างไม่ได้เต็มปากสักเท่าไหร่ว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตตัด Revenant ไปนะครับทีนี้ก็จะเหลือสามเรื่องนะครับอันนึงที่ผมขอพูดถึงก่อนก็คือ Daily Dose of Sunshine อันนี้แปลกใจมากตอนแรกผมนึกว่า The Worst of Evil จะได้ครับนึกว่าจะได้เข้ามาชิงแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเป็น Daily Dose of Sunshine ฮะถือว่าแปลกใจมากๆเพราะว่าจริงๆมันเป็นซีรีส์การแพทย์เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชที่เอาออกมาได้น่าสนใจมากนะครับเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่เรียกว่าถ้ามีสาขาเป็นซีรีส์ที่มีประโยชน์เป็นซีรีส์ที่ตีแผ่การทำงานอะไรประมาณนี้ผมว่าเรื่องนี้ได้รางวัลชัวร์ๆเลยแต่พอมาพูดถึงในฐานะซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีผมว่ายังห่างไกลกับอีกสองเรื่องเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น Daily Dose of Sunshine ก็ขอตัดไปเช่นเดียวกันโอเคทีนี้แหละมาพูดถึง The Good Bad Mother กับ Moving อันนี้ถ้าคุณได้ดูคลิปที่ผมได้จัดอันดับซีรีส์ไปของปีที่แล้วอ่ะคุณก็จะเห็นแล้วแหละว่าผมเอาสองเรื่องนี้เป็นเอ่อซีรีส์หลักเลยเป็นซีรีส์ที่อยู่อันดับหนึ่งอันดับสองของผมเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าถามด้วยความชอบส่วนตัวก่อนผมอะเชียร์ The Good Bad Mother ครับผมว่า The Good Bad Mother น่าจะได้รางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีแต่ทีนี้เหลือบกลับไปนิดนึงปีที่แล้วเรื่องอะไรได้ครับ The Glory ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มันมีความแมสมีความแบบเอ่อเป็นซีรีส์มหาชนอยู่จำนวนหนึ่งในการเอามาตัดสินใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แอบจะคิดว่า Moving น่าจะได้มากกว่านะครับเพราะว่า Moving เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่เอาจริงก็สนุกคือครบรสจริงๆเปิดจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่งเกาหลีได้ดีมากๆแถมตัวละครในเรื่องทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่คือโอ้โหแสดงดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจถ้า Moving จะได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกว่าตัดสินอย่างเป็นกลางจริงๆผมว่า The Good Bad Mother ยัง เอ่อยัง mass สู้ Moving ไม่ได้ และยังสนุกสู้ Moving ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าแต่ว่าถ้าเกิดในฝั่งบทนะ ผมว่า The Good Bad Mother ดีกว่า แต่ว่าถ้าดูเป็นภาพรวมจริงๆ ผมว่าซีรีส์แห่งปีจริงๆ มันต้องเป็น Moving แน่ๆ ทีนี้ โอเค เราดึง My Dearest กับ Moving ขึ้นมา ผมว่าถึงแม้ว่า My Dearest จะ mass ขนาดไหนก็ตาม จะรางวัลดีขนาดไหนก็ตาม ผมว่าก็ยัง ผมว่ายังสู้ Moving ไม่ได้ มันจะมีความที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ เพราะว่า My Dearest มันจะเป็นแบบซีรีส์ย้อนยุคที่ผมว่าเฉพาะกลุ่มพอสมควรเลยนะครับ แต่ทีนี้ก็อย่างว่าแหละ ถ้ามันกวาดรางวัลมาเยอะแล้ว ผมว่ามันต้องมีของดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสาขาซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีอ่ะผมให้เอ่อ Moving คู่กับ My Dearest เลยนะครับ เรื่องไหนได้ไม่แปลกใจเท่าไหร่เลย แต่ว่าส่วนตัวเชียร์ Moving นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับคุณถ้าซีรีส์ยอดเยี่ยมของคุณ คุณคิดว่าเป็นเรื่องไหนก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อมากับสาขายอดฮิตฮะสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งรอบนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าจะมีอ่ะอันนี้อันนี้ผมแปลกใจมาก คุณคิมซูฮยอนจาก Queen of Tears นะครับ มีคุณนัมกุงมินจาก My Dearest นะครับ คุณริยูซุงยงจาก Moving คุณยูยอนซอกจาก A Bloody Lucky Day นะครับ แล้วก็คุณอิมชีวานจาก Boyhood นะฮะ เหมือนเดิมฮะ ตัดไปก่อน สอง เรื่องเลยก็คือของคุณยูยอนซอกกับคุณอิมชีวานนะฮะ ผมไม่ได้ดูทั้งคู่เลยแต่เสียดายคุณยูยอนซอกเสียดายจริง ผมชอบคุณยูยอนซอกมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสดู A Bloody Lucky Day นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอตัดไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้ ก็จะเหลืออยู่ สาม ท่านที่ผมบอกเลยว่าระดับยอดฝีมือทั้งหมดนะฮะ อันนึงที่ต้องขอตัดออกก่อนเลยคือคุณคิมซูฮยอนนะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะชอบ คุณคิมซูฮยอนขนาดไหนก็ตามนะฮะ แต่เอาจริงจริงๆ ผมว่า Queen of Tears มาเร็วไปครับ จริงๆ น่าจะให้จบเรื่องก่อน เพราะว่าฉากที่พระเอกโชว์ฝีมือแบบการแสดงแบบสุดๆอ่ะมันน่าจะมาท้ายๆนะครับ ในช่วงที่แบบนางเอกน่าจะแบบเอ่อใกล้จะไปแล้วอะไรประมาณนี้ช่วงดราม่าแบบบีบคั้นหัวใจหน่อยน้ำตาแตกหน่อย ผมว่าคุณคิมซูยอนมีโอกาสนะฮะ แต่ว่าพอมันมาเร็วไปปุ๊บเนี่ยก็คือเราเพิ่งเห็นเขาโชว์ของไปประมาณ สิบ ตอนเนี่ยก็ถือว่าจริงๆต้องเรียกว่ายอดฝีมือแล้วแหละ แต่เมื่อเทียบอีก สอง ท่านที่ผมว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่า My Dearest เนี่ยผมไม่ได้ดูก็จริง แต่ผมดูจากรูปการแล้วเนี่ย คุณนัมกุงมินน่ะโอ้โห ยอดฝีมือของเกาหลีอีกคนนึง ผมว่าการแสดงของเขาเนี่ยมาแบบมาชิงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมของปีนี้แน่นอน ทีนี้มาเปรียบเทียบกับคุณริวซึงยง เอาจริง เรื่อง Moving แกเล่นดีมากแกเล่นดีมาก คือโอ้โห เล่นเป็นแบบ ตัวละครของเอ่อนักเลงที่มีพลังพิเศษในการฟื้นตัวเองใช่ไหมครับ ที่เขาต้องแบบโหเป็นเหมือนเป็นเหมือนเหมือนดูซีรีส์นักเลงมาอยู่ช่วงหนึ่งเลย แล้วยิ่งพอเขามา เปลี่ยนบทบาทอีกรอบหนึ่งในฐานะคุณพ่อที่มีมาปกป้องลูกสาวของเขาเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบมันมีหลากหลายมิติมากสำหรับคุณริวซึงยงในเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยเลเวลการแสดงคือสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าระหว่างคุณนัมกุงมินกับคุณริวซึงยงเนี่ยสองคนนี้สูสีกันมากๆนะครับ แต่เท่าที่ผม เออหาข้อมูลมาผมว่าความ mass ของคุณนำกุงมินน่าจะแซงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมผมไม่น่าหลุดเฮียนำแน่นอนนะฮะแล้วก็อันนี้ส่วนตัวด้วยคือชอบเฮียนำอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะไม่ได้ดูซีรีส์แกก็เหอะแต่ว่าผมถือว่าสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับคุณนำกุงมินน่าจะได้ไปนะครับก็เช่นเดียวกันคุณเก็งใครไว้นะครับก็มาแชร์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคมาต่อกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกันบ้างนะครับก็จะมีคุณรามิรันนะครับจาก The Good Bad Mother นะครับมีคุณอันอึนจินจาก My Dearest นะครับมีคุณออมซองฮวาจาก ด็อกเตอร์ชานะครับมีคุณอีฮานี่จาก Night Flower นะครับแล้วก็มีคุณอิมจียอนจาก Lies Hidden in My Garden นะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ก็โอ้โห มีมีแต่ซีรีส์ไม่ได้ดูทั้งนั้นเลย <laughs> ก็ตัด Night Flower ของคุณอีฮานีไปก่อนตัด Lies Hidden in My Garden ไปก่อนไม่ได้ดูนะฮะและเช่นเดียวกัน My Dearest ก็ไม่ได้ดูนะครับแต่ก็มีคนชื่นชมคุณอันอึนจินมาเยอะเหมือนกันทีนี้ อ่ะมันจะเหลืออยู่สองอันก็คือคุณรามิรันกับคุณออมจองฮวา ถ้าคุณได้ดูคลิปที่ผมรีวิวนะผมเคยชมคุณรามิรันไว้เลยว่าขอรางวัลหนึ่งรางวัลให้คุณรามิรันจาก The Good Bad Mother ไปเลยนะครับเพราะว่าเธอต้องเล่นบทเป็นคุณแม่ใจร้ายนะครับเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสูญเสียเเสาหลักของบ้านไปและเธอต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของเธอแม้แต่จะต้องกลายมาเป็นคุณแม่ที่ใจร้ายนะครับและซีนดราม่าซีนที่แล้วยิ่งเธอป่วยด้วยในเรื่องอ่ะ พอเธอป่วยแล้วเธอต้องแบกรับทุกอย่างทั้งสภาพจิตใจและสภาพร่างกายเพื่อแบกให้ลูกชายไปต่อได้เนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะคุณรามิรันเนี่ยผมเชียร์สุดชีวิตเลยนะครับทีนี้มาฝั่งคุณออมจองฮวามั่งฝั่งดรชาเนี่ยโอ้โหเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ผมชอบมากๆเป็นซีรีส์ที่แบบเออเป็นแนวครอบครัวเนาะแล้วก็มีความ rom-com นิดนึงนะครับคุณออมซองฮวาสำหรับผมคือตีบทแตกมากๆแต่ถ้าถามว่าเมื่อเทียบฝีมือการแสดงกันแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเออคุณรามิรันมีเครดิตค่อนข้างเยอะกว่านะครับทำให้ตอนนี้ก็จะค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางคุณรามิรันแต่ทีนี้ฝั่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอ่ะของปีที่แล้วผมแอบเอ๊ะๆนิดนึงเพราะว่ารอบที่แล้วคุณซงเฮเคียวจาก The Glory ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าฝั่งผู้หญิงก็อาจจะมีความ mass เข้ามาเกี่ยวข้องบางอย่างด้วยเพราะรอบที่แล้วเนี่ยชนหลายคนนะครับแต่ว่าคุณซงเฮเคียวก็สามารถแซงขึ้นมาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแอบเอ๊ะๆกับคุณอันอึนจินนิดนึงว่าด้วยความ mass เนี่ยแหละครับด้วยความที่แบบโอ้โหกวาดรางวัลมาหลายเวทีแล้วมันมีโอกาสเช่นเดียวกันที่ นักแสดงจาก My Dearest เนี่ยอาจจะแซงโค้งขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าส่วนตัวผมเชียร์คุณรามิรันครับแต่ถ้าดูจากรูปการแล้วเนี่ยคิดว่าคุณอันอึนจินน่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของคุณนะครับคิดว่าใครได้นะครับก็มาแชร์กันที่ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับโอเคครับมาต่อกับฝั่งนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับก็จะมีคุณริยูคยองซูจาก The Bequeathed นะครับมีคุณอันแจฮงจาก Mask Girl มีคุณอีฮยองจาก Marry My Husband มีคุณอีฮีจุนจาก A Killer Paradox นะครับ แล้วก็คุณจีซึงฮยอนจาก Koryo Kitan War นะครับ ก็เช่นเคยตัด choice ก่อนของคุณจีซึงฮยอน ผมตัดไปก่อนเลยนะครับ แนวย้อนยุคไม่ได้ดูชัวร์ๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ on air ในประเทศเราด้วย ทีนี้ สี่ คนที่เหลือเนี่ยถ้าต้องตัดไวๆเลย ผมว่าคุณอีคยองอ่ะน่าจะต้องตัดไปก่อนเลยนะครับ คือคือเอาจริงในเรื่องเล่นดีนะ ผมชอบมากเลยที่เขาเปลี่ยน character จากนักแสดงสาย comedy ครับมาเปลี่ยนเป็นตัวร้ายและเป็นตัวร้ายที่มีความ comedy ในตัวด้วย ซึ่งถามว่าเล่นยากไหมแอบเล่นยากนะ ไม่ใช่ใครมาเล่นเป็นบทร้ายแล้วฮาได้ด้วยในเวลาเดียวกันจริงๆ ผมต้องบอกว่าคุณอีคยองเนี่ยเล่นเก่งนะ แต่ว่าทีเนี้ยคุณมาดู candidate ที่เหลืออีกสามคน โอ้โห คนละเรื่องอะเอางี้ผมพูดเต็งผมก่อนเลย เต็งหนึ่งผมคือคุณอันแจฮงจาก Mask Girl ครับ เช่นเดียวกัน ตอนที่ผมรีวิวเรื่องนี้ผมเห็นคุณอันแจฮงที่โหเปลี่ยนลุคตัวเองมา เอาตอนแรกคือจำไม่ได้เลยเว้ยว่าใคร จนกระทั่งต้องไปหาชื่อมาว่า อู้คุณอันแจฮงนะครับ ในบทของเป็นก็เป็นโอตาคุคนนึงอ่ะที่อยู่ในวัยทำงานแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ชอบ Mask Girl มาก ก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นตัวต้นเรื่องเนี่ยแหละ ที่ทำให้เอ่อเกิดเหตุการณ์คดีฆาตกรรมของ Mask Girl เนี่ยแหละ ซึ่งคุณอันแจฮงคือทั้ง character การตีบทแตกเอ่อการแต่งหน้ามาโอ้โหเหนือชั้นผมบอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมอะผมเชียร์คุณอันแจฮง แต่ทีเนี้ยถ้าเหลือบไปดูคู่แข่งนะครับ ก็จะมีคุณริวคยองซูจาก The Bequeathed เอาจริงเล่นดีเหมือนกันโหเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นน้องชาย น้องชายของนางเอกที่ดูไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แล้วก็ออกจิตจิตนิดนึงนะครับ แล้วคือซีนอารมณ์ซีนความบ้าคลั่งของเขาอะเล่นดีมาก เพราะฉะนั้นน่ะเอาจริงก็แอบเชียร์คุณริวคยองซูเหมือนกันนะครับในบทของน้องชายนางเอกนะ แต่ว่าส่วนตัวก็ยังเชียร์คุณอันแจฮงอยู่นะครับ ทีนี้อีกคนหนึ่งก็คือคุณอีฮีจุนจาก A Killer Paradox คนเนี้ย มาทรงเดียวกับคุณอันแจฮงเลย makeup ก็ดีการเล่นก็ใหญ่ดูเป็นเอ่อตำรวจรุ่นเก่าที่เคยมาเป็นศาลเตี้ยก่อนพระเอกใช่ไหมครับ แล้วก็คอยมาไล่ฆ่าคนที่เป็นคนเลวอะไรประมาณนี้ครับเขาพยายามจะทำตัวให้เหมือนเป็นพระเจ้าในการตัดสินคนนะฮะแล้วก็พยายามจะมาดูพฤติกรรมของพระเอกอยู่ ซึ่งถามว่าเอาจริงนะถ้าไม่มีคุณอันแจฮงอ่ะผมว่าคุณอีฮีจุนอ่ะมีลุ้นมากเลยเพราะว่าเล่นดีมากสำหรับเรื่องนี้นะฮะแต่ทีนี้ถ้าดูภาพรวมแล้วนะครับผมว่าคุณอันแจฮงได้ยังไงก็เชียร์คุณอันแจฮงเลยแต่ว่าถ้าจะหลุดโผมาจริงๆนะผมว่าคุณริวคยองซูเนี่ยครับอาจจะได้ฝั่งสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับและยิ่งไปดูของปีที่แล้วนะครับก็คือคุณโจอูจินจาก Narco Saints ได้เนี่ยก็เป็นการรับประกันแล้วแหละว่าฝั่งสมทบชายยอดเยี่ยมมันน่าจะเน้นฝั่งฝีมือการแสดงซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยผมว่าคุณอันแจฮงจาก Mask Girl ได้นะครับก็เหมือนเดิมฮะถ้าคุณคิดว่าใครในฝั่งสมทบชายควรจะได้ครับก็มาแชร์กันได้นะครับมาต่อกับฝั่งนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมกันบ้างนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับอ่ะคนแรกก่อนก็คือคุณคังมันกึมนะครับจาก The Good Bad Mother นะครับคนที่สองคุณชินดงมีจาก Welcome to Samdal-ri นะครับคนที่สามคุณยอมเฮรันนะครับจาก Mask Girl คนที่สี่ก็คือคุณอีจองอึนนะครับจาก A Bloody Lucky Day นะครับแล้วก็คนที่ห้าคือคุณจูมินคยองนะครับจาก Behind Your Touch นะครับ โอเคมา สำหรับสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะฮะก็เอ่อต้องขออภัยแฟนๆของคุณอีจองอึนจริงๆนะจริงๆผมชอบนักแสดงคนนี้มากนะฮะเอ่อเสียดายที่ไม่ได้ดูนะครับ A Bloody Lucky Day นะครับมีแต่นักแสดงที่ผมชอบทั้งนั้นเลย อดไม่ได้ดูเสียดายนะครับโอเคเพราะฉะนั้นขออนุญาตตัดเป็นหนึ่งคนก่อนแล้วก็อ่าต่อมากับเอ่อคุณจูมินคยองเนี่ยอ่าผมได้ดู Behind Your Touch อยู่นิดนึงแล้วผมชอบ character ของเธอมากเลยนะครับแต่ทีเนี้ย เอ่อต้องมาชนกับรุ่นใหญ่ที่เล่นค่อนข้างดีหลายคนเลยผมว่าคุณจูมินคยองเนี่ยน่าจะจะยังไม่ได้ชนะในรางวัลนี้นะครับจริงๆไปอยู่ฝั่ง นักแสดงหน้าใหม่หญิงน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับโอเคทีนี้เหลือสามคนนะครับคนแรกคุณคังมันกึม The Good Bad Mother จริงๆตอนแรกก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวละครไหนวะจนกระทั่งมาเจอว่าอ้อแม่นางเอก แล้วโอ้โหซีนดราม่าผมว่าใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับคุณคังมันกึมแต่ว่าเอาจริงต้องขออภัยเลยผมจำบทเธอไม่ค่อยได้เลยคือเล่นดีนะแต่ว่าบทคือกลางๆก็คือเหมือนก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องแหละเป็นตัวดำเนินเรื่องด้วยแต่ว่าบทเด่นไม่เท่าพระเอกกับแม่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคุณคังมันกึมผมตัดไปก่อนทีนี้อีกสองคนผมเริ่มจากคุณชินดงมีจาก Welcome to Samnari ก่อนนะครับก็พี่สาวคนโตของนางเอกใช่ไหมแล้วก็เป็นนักเลงของหมู่บ้านอะไรประมาณนี้แล้วเธอก็จะมีคู่เคมีกับสามีเก่าของเธอด้วยเป็นตัวละครหนึ่งที่มีสีสันมากในเรื่องแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆด้วยนะครับจริงๆก็แอบเชียร์นิดนึงอยากให้ได้เหมือนกันนะครับแต่พอเหลือบมาเห็นคู่แข่งนะครับอย่างคุณยอมเฮรันนะครับจาก Mask Girl เนี่ย ผมว่าไม่รอด <laughs> รางวัลนี้ยังไงก็ไม่รอดครับคุณยอมเฮรันนะฮะจาก Mask Girl ซึ่งจริงๆ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วก็เข้าชิงของฝั่ง The Glory ด้วยนะครับแต่ว่าคุณอิมจียอนได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ารอบนี้ไม่พ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับบทของเธอใน Mask Girl ก็คือคุณป้ามหาภัยใช่ไหมครับก็คือคุณแม่ของคุณอันเจฮงเมื่อกี้แหละนะฮะที่มาตามล่าหาว่าใครเป็นคนฆ่าลูกชายเธอนะครับแล้วคือบทของเธอคือเหมือนเป็นคุณป้าที่ ทำทุกอย่างเพื่อจัดการฆาตกรนะครับคอยตามล่าคอยสืบนะครับแล้วก็มีปืนลูกซองเป็นเอกลักษณ์ของเธอด้วยคือโคตรน่ากลัวคือคุณยอมเฮรันอ่ะผมชอบเธอมานานมากๆแล้วแล้วรอบเนี้ยด้วยบทบาทของเธอใน Mask Girl คือผมเชียร์สุดชีวิตเลยให้เธอได้ในสาขานี้นะครับเพราะฉะนั้นสาขาสมทบหญิงยอดเยี่ยมเนี่ยผมยกให้คุณยอมเฮรันเลยนะครับจาก Mask Girl นะครับก็ถ้าคุณคิดว่าใครน่าจะได้นะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับมาต่อกันกับสาขานักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมกันนะครับผมบอกเลยสาขานี้เดือด คนแรกก็คือคุณคิมโยฮันนะครับจาก A Killer Paradox นะครับคนที่สองก็คือคุณอิชิอูจาก Boyhood นะครับคนที่สามก็คือคุณอีชินกิจาก The Worst of Evil นะครับคนที่สี่ก็คือคุณอีจองฮาจาก Moving นะครับแล้วก็คนที่ห้าก็คือคุณอีจงวอนจาก Night Flower นะครับโอเคเหมือนเดิมตัดไปก่อนสองเรื่องฮะ Boyhood กับ Night Flower ไม่ได้ดูครับขออภัยนะฮะแล้วก็ทีนี้เหลือสามเรื่องแล้วคนแรกก่อนคุณคิมโยฮันจาก A Killer Paradox เนี่ยผมขอตัดไปก่อนเลยผมว่าโรบินใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดโรบินในเรื่องก็ ก็เล่นดีนะแต่ก็แบบบทสมทบที่ ก็บทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็เหมือนมาประกบคู่กับพระเอกก็ถามว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าจดจำไหมน่าจดจำแต่ว่าก็ผมว่าเฉยๆเมื่อเปรียบเทียบกับอีกสองคนที่เหลือที่เดือดจริงๆนะฮะเอาคนต่อมาก่อนดีกว่าก็คือคุณอีชินกิจาก The Worst of Evil นะฮะก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมือมีดเอ่อที่เป็นมือ มือขวาไม่ใช่มือขวาเดเหมือนจะเป็นคนนอกที่มาอยู่ในแก๊งของไอตัวตัวร้ายของเรื่องใช่ไหมครับแล้วเป็นคนเนี้ยผมว่า character เขาเป็นที่จำมากเลยเพราะว่าเป็นคนที่ต่อสู้เก่งดูหน้าโหดๆแล้วก็เวลาฉากที่เขาเข้าต่อสู้แต่ละฉากคือเดือดจริงๆนะฮะจริงๆนิดนึงนิดนึง The Worst of Evil อ่ะจริงๆเสียดายคุณจีชางอุกมากเลยอ่ะทำไมไม่ได้เข้าสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็ไม่รู้เนาะเสียดายแต่ว่าต้องบอกว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยทุกคนเล่นดีมากนะฮะแต่ว่าคุณอีชินกิก็แอบโดดเด่นเหมือนกันนะในฝั่งที่แบบเป็นนักบู๊อะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแอบเชียร์คนนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีทางชนะคุณอีจองฮาจาก Moving แน่นอนนะฮะบงซอกโอ้โห รู้จักกันทั้งโลกแล้วมั้งป่าเนี้ยคือ Moving มัน mass มากนะครับแล้วตอนที่ผมไปดูตอนที่คุณอีจองฮาแสดงคือตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาถึงขั้นแบบเพิ่มน้ำหนักมาเพื่อรับบทบงซอกใช่ไหมแล้วแล้วเล่นบทได้น่ารักมากเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากทำให้ทุกคนหลงรักได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฝั่งนักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมยังไงก็ไม่พ้นบงซอกอ่ะก็คือคุณอีจองฮานี่เองนะครับและยิ่งเหลือบกลับไปดูนะครับปีที่แล้วคือคุณมุนซังมินได้นะครับจากอ่า Under the Queen's Umbrella นะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับก็เป็นนักแสดงชายที่มีความสามารถนะครับแล้วก็สามารถเป็นพระเอกเรื่องต่อไปได้แล้วก็ในอยู่ในซีรีส์ mass เรื่องนึงเลยคุณอีจองฮาได้แน่นอนฮะอันนี้ผมฟันธงเลยนะฮะ <laughs> แต่ถ้าคุณคิดต่างกันยังไงก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับสำหรับฝั่งนักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมนะครับโอเคต่อมากับนักแสดงหน้าใหม่หญิงยอดเยี่ยมนะครับก็คนแรกนะครับก็คือคุณโกยุนจองจาก Moving นะครับคุณบีบีจาก The Worst of Evil นะครับคุณยูนาจาก Kidnapping Day นะครับคุณอีดัมจาก Daily Dose of Sunshine นะครับแล้วก็สุดท้ายคุณอีฮันบยอนจาก Mask Girl นะครับอันนี้เนี่ย <laughs> อันนี้เนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์แล้วมั้งฮะคุณโกยุนจองได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลย Moving ครับนอกจากจะ mass แล้วนะครับแต่ว่าคนที่เป็นภาพจำอีกคนในเรื่องของเรื่องนี้ก็คือคุณโกยุนจองนะฮะไม่มีเหตุผลใดๆที่จะเอ่อต้องมาวิเคราะห์แล้วนะครับ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ก็อ่ะอย่างแรกก่อนผมว่าคุณโกยุนจองได้แน่นอนนะครับแต่ทีเนี้ยขอมาวิเคราะห์อีกสี่คนที่เหลือก่อนนะครับก็อย่างน้องยูนาเนี่ยผมตัดไปก่อนตัว Kidnapping Day เนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับมาอีกคนนึงจริงเอาจริงนะบีบีจาก The Worst of Evil เอาจริงเล่นดีมากเป็นตัวละครหนึ่งที่โคตรมีเสน่ห์เลยแล้วด้วยฝีมือการแสดงของเธอนะครับรวมถึงบทของเธอในเรื่องเนี่ยเอาจริงบีบีเนี่ยเล่นดีมากโดยเฉพาะไอฉากที่จูบกับพระเอกยังตาตึงใจอยู่เลยไอที่กัดปากอะ่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงบีบีเนี่ยน่าสนใจมากนะว่าแบบก็น่าเชียร์อยู่เหมือนกันแบบแบบดันไปเจอโกยุนจองไงก็ <laughs> น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาคุณอีดัมนะครับจาก Daily Dose of Sunshine ก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ตอนแรกผมเฉยๆกับเธอในเรื่องมากจนกระทั่งที่ค่อยๆเห็นชีวิตของเธอ สิ่งที่เธอต้องเผชิญกับบ้านของเธอรวมถึงเคมีของเธอกับคุณหมอเนาะเป็นอะไรที่ทำให้เราก็รู้สึกแบบเอ้ยเป็นเป็นตัวละครหนึ่งที่สดใสมาก เป็นตัวละครหนึ่งที่ดูแล้วแบบใจฟูมากเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ผมก็ชอบมากๆในเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แอบเสียดายเช่นเดียวกันนะครับกับคุณอีดำที่ต้องมาเจอคุณโกยุนจองนะฮะแล้วก็คนสุดท้ายนะฮะคุณอีฮันบิยอนเอาจริงคนเนี้ย เอ่อแปลกใจมากๆที่ได้เห็นเธออยู่ในรายชื่อนี้เพราะเอาจริงก็คือในเรื่องเล่นดีไหมเล่นดีไม่ติดเลย แต่เอาจริงบทเธอแอบโดนบทบังไปพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าใน Mask Girl เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม ช่วงอายุใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องไปชนกับดาราสองคนโดยเฉพาะคุณนานะเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงเปิดเรื่องที่คุณอีฮันบิยอนมาเล่นน่ะเล่นดีมากนะครับแต่ว่าด้วย airtime ของเธอรวมถึงบทบาทของเธอทั้งเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวละครของตัวคิมโมมีเหมือนกัน แต่ว่าเธอถูกแบ่งสามไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่อาจจะต้องตัดเธอออกจาก candidate ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ยจากทั้งหมด ห้า คนเนี่ย <laughs> คุณโกยนจองชัวร์ป้าบยังไงก็ได้นะครับ และยิ่งมาเบิ้ลอีกรอบหนึ่งจากผลของปีที่แล้วก็คือคุณโนยุนซอจาก Crash Course in Romance ได้เนี่ยก็คิดว่าคุณโกยนจองได้นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดคุณเห็นต่างยังไง หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับ มาต่อกับสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับ ก็อันนี้ขอเป็นชื่อซีรีส์ไปเลยนะครับ ก็จะมีซีรีส์เรื่อง Moving อ่า Boyhood A Killer Paradox Lies Hidden in My Garden นะครับ แล้วก็ The Worst of Evil นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ขออนุญาตตัด Boyhood กับ Lies Hidden in My Garden ไปก่อนนะครับ ฝั่งผู้กำกับยอดเยี่ยมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เออเอาจริงนะ The Worst of Evil จริงๆ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก มันจะมี feel feel แบบเป็นหนังฮ่องกงอะไรประมาณนี้ feel นักเลงฆ่าๆกัน แล้วก็มีการแบบเออเล่นสงครามประสาทกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เมื่อเทียบกับอีก สอง เรื่องที่เหลือเนี่ย ผมว่ายังห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นขอตัด The Worst of Evil ไปก่อน ทีนี้ A Killer Paradox นะครับกับ Moving นะฮะ เอาจริงๆถึงแม้ว่าผมจะบ่น A Killer Paradox ไปประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่บ่นเพราะว่าผมเองเข้าไม่ถึงครับ เข้าไม่ถึงความเจ๋งของผู้กำกับที่เขาพยายามจะตัดต่อ มีการลำดับภาพที่มีแต่คนฝั่งฟิล์มอ่ะคือชื่นชมกันมากเลยว่าแบบอู้ผู้กำกับเขามีการเปรียบเทียบมีการใช้แบบเป็นทางเอ่อนามธรรมมีเป็นการพัฒนาค่อนข้างเยอะเนี่ย จริงๆต้องบอกว่า A Killer Paradox เนี่ยมันเป็นงานศิลป์งานหนึ่งเลยนะครับ ทีเนี้ยมาเปรียบเทียบกับ Moving Moving เนี่ยมันจะมีความไม่นับฝั่งนักแสดงนะ ผมถือว่าเขาลำดับเรื่องได้น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เล่าเป็นช่วงเวลาใช่ไหมครับว่าโอเคเป็นอายุปัจจุบันแล้วก็ย้อนไปเล่าฝั่งพ่อแม่ของตัวละครแต่ละตัว แล้วที่สำคัญคือ พอไปเล่าปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันเหมือนซีรีส์คนละธีมกันเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มาเป็นธีมสายลับ เดี๋ยวมาธีมนักเลง อาจจะเป็นธีมพ่อลูกอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง มันทำให้จริงๆ ถ้าดูฝั่งกำกับแล้วเนี่ยแอบหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะเน้นที่แบบว่าความหลากหลาย หรือว่าความติสความ art ที่มันจะมาชนะกันแน่นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่า Moving อ่ะน่าจะได้ ซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีไป ถ้าผู้กำกับยอดเยี่ยมเขาอาจจะ ฉีกมา A Killer Paradox ก็ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ เมื่อย้อนไปดูของปีที่แล้วของทนายอูยองอูได้สาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมไปใช่ไหมฮะมีความเป็นไปได้มากๆที่สาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมอาจจะเป็น Moving แฮะนะครับแต่ทีนี้ก็ทิ้งไว้สองเรื่องแล้วกัน อันนี้ผมอาจจะฟันธงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คิดว่าไม่ Moving นะครับก็ A Killer Paradox น่าจะได้นะครับสำหรับสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับ ก็ยังไงก็เกิดคุณมีความคิดเห็นสำหรับเรื่องอื่นนะฮะอย่าง Boyhood หรือว่า Lies Hidden in My Garden นะครับก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ และมาถึงนะครับสาขาสุดท้ายนะครับ สาขาบทละครยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะมี Moving มี Revenant มี Daily Dose of Sunshine นะครับ The Good Bad Mother แล้วก็ แอล ที เอ็น เอส นะครับ อย่างแรกเลย ไอ้ห้าเรื่องเนี้ย เดือดหมดเลย <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะดู Revenant กับ แอล ที เอ็น เอส ไม่จบ แต่ผมอะพอจะรู้ในเรื่องอยู่แล้วนะครับ อย่าง Revenant ก็จะเป็นแบบไอ้ตัวผีผมยาวในตระกูลใช่ไหม แล้วก็จะมีการเกี่ยวกับเป็นการสืบคดีด้วย ผมพอจะรู้บทสรุปแล้วด้วยครับ ได้ไปฟังเรื่องย่อมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่มีการเล่าเรื่องได้น่าสนใจ เป็นพล็อตสืบสวน แล้วก็ผสมผสมเกี่ยวกับความเป็นศาสตร์มืด เกี่ยวกับผีๆได้น่าสนใจมาก ส่วน แอล ที เอ็น เอส ก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับครอบครัวคู่รัก แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับสามีภรรยาที่มันมีมีเซ็กส์มาเกี่ยวข้องด้วย ก็คิดว่าก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าผมว่ายังทิ้งห่างกับอีก สาม เรื่องมากๆเลยนะครับ ซึ่งทีนี้ครับอย่างที่บอกไปแต่แรกเลย Moving อ่ะเป็นซีรีส์ที่ดีครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องบทอย่างเดียวจริงๆนะ ผมว่าสู้ The Good Bad Mother ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งบทละครยอดเยี่ยมผมขอตัด Moving ออกไปก่อน ทีนี้ The Good Bad Mother ต้องมาเจอกับ Daily Dose of Sunshine อันเนี้ยน่าสนใจ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าอย่างปีที่แล้ว uh My Liberation Notes ได้ไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะเอ่อ The Good Bad Mother มันจะมีเรียกว่าพล็อตสับขาหลอกนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่กับลูกที่มันเหมือนจะแง่งๆกัน แต่จริงๆแล้วแม่ก็มีความลับปกปิดไว้ลูกก็มีความลับอีก ซึ่งเอาจริงๆ ผมอะเชียร์ The Good Bad Mother นะ แต่ว่าก็อดจะเหลือบไปดู Daily Dose of Sunshine ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะ สามารถเอาพล็อตเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชมา แล้วก็เอามาเล่าเกี่ยวกับผู้ป่วยแต่ละคน คนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย ผู้ปกครองของเขา หรือว่าหมอหรือพยาบาลที่อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นแนวประยุกต์ แนวประยุกต์ เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่มีข้อมูลแน่นๆ แล้วมาประยุกต์ให้มันสามารถดูแล้วสนุกได้ สามารถสื่อสารให้คนดูได้เนี่ย ผมค่อนข้างเชียร์ Daily Dose of Sunshine แต่ถ้าจะเอาแบบความเฉียบ ความแยบยลในการเล่า มันความมีชั้นเชิงในการเล่าเนี่ย The Good Bad Mother ยังไงก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าต้องฟันธงอันนี้ผมส่วนตัวเลย ผมเชียร์ The Good Bad Mother ครับ เหมือนที่ปีที่แล้วผมเชียร์ My Liberation Notes เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย The Good Bad Mother ควรจะได้บทละครยอดเยี่ยมของปีนี้นะครับ ก็สาขานี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ ถ้าคุณคิดเห็นต่างยังไงนะครับ หรือว่าคิดว่าเรื่องไหนควรจะได้มากกว่าก็มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ครบกันแล้วนะครับ ทุกสาขานะครับ จริงๆมันจะมีเทคนิคยอดเยี่ยมอยู่ แต่ว่าอันนั้นผมข้ามๆไปนะ อันนั้นผมไม่มีความรู้จริงๆนะครับ ก็เลยอาจจะมาวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมจะเป็นวันที่ประกาศผลนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาสรุป แล้วก็มาอัปเดตให้ทุกท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับ และเช่นเดียวกันทั้งหลายทั้งปวงเลย ทั้งหมด เก้า สาขานะครับ ถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไง เหมือนผมไหมไม่เหมือนผมยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ อยากฟังความเห็นของทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย